เอ้ยเอ้ยคำเตือนนะ รายการนี้มีคำหยาบคายและอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีนะ เด็กๆไม่ควรรับชม
ก็ละกราบสวัสดีมิรักชาวสล็อตทั้งหลายกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่กับไอ้ฮูกตัวเดิมจ้ะสล็อตสาวบ้านนั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ้าเราวันนี้ฮูกก็โอ้มาอยู่ในหน้าเกมที่ว่านแววมากจ้ะทุกคนจ้าโอ้โหว่านเหมือนชื่อเลยเนาะ Candy Burst นั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ้าเอ้ยแล้วก็ตามกลุ่มมาเลยเนาะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ละมันสูงมากตอนนี้ ก็คือมาในช่วงเวลาบรรทามนะจ๊ะทุกคนจ้ากลุ่มบรรทามก็เป็นกลุ่มที่บอกหรือแจ้งอัตราการแตกของเกมเราจะใครที่สนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มตามฮุกเนาะหาลิงก์อยู่ใต้เกมเราจะคอมเมนต์แรกจากคอมเมนต์แรกขอย้ำว่าคอมเมนต์แรกที่ฮุกปักหมุดเอาไว้เลยไปทุกคนจ้าเข้าเกมกันดีกว่าวันนี้ ขอประเดิมประลองด้วยเกมที่แบบไม่ได้เป็นเกมใหม่ <coughs> แล้วก็อาจจะเป็นเกมที่ถูกลืมด้วย ฮุกก็เลยเอาทุนมาแค่50 บาทพอเพราะว่าฮุกก็ยังไม่รู้อัตราการตรงการแตกที่แน่ชัดของมันนะจ๊ะทุกคนจ้าเอ้า เปิดโดย bet 1 auto 50ไปก่อนหมดคือหมดถ้าได้คือได้ละเสียคือเสียโดนแดกก็คือโดนแดกนั่นแหละ <coughs> ก็ตอนนี้ฮูกก็เริ่มให้ดีมานิดหนึ่งแล้วจ้ะคุณจ้าขอบคุณทุกคนมากที่ <coughs> ยังดูฮูกยังสนับสนุนกันอยู่เรียบร้อยจะยังไงดอกนี้เชื่อมไปแตกไปดอกนี้เป็นแม่ แล้วก็อะไรๆตัวมันเชื่อมกันใช่ไหมอ๋อมันจะกลายเป็นขนมอันใหญ่แล้วก็เชื่อมกับทุกตัวได้เลยแตก เป็นระเบิดนั่นเองนะจ๊ะคุณจ้าเอ้า <coughs> ยังไงลูกอมอุ้ยก้อนใหญ่คืออะไรอ่ะอุ้ย3 ตัวเรียบร้อยจ้ะเอ้ย รางวัลก้อนโตเนี่ยแตกหมดแผงเลยมี scatter อยู่1 ตัว2 ตัวแล้วก็ยังไงจะรวด combo ไปต่อเรื่อยๆยังไง combo อีกหรือเปล่าล่ะ ไปจะระเบิดแตกไปแต่ตัวนี้จะ combo ให้ระเบิดแตกได้หรือเปล่า ได้อยู่ทุกคนจ้ะนี่ไงสวยงาม โอ้ combo ยังดีแต่ scatter ไม่เข้าแล้วเป็นรางวัลก็ตัวละแค่30 บาท bet 1เนาะเอาอะไรเยอะทุกคนจ้า เอามาไม่เล่นระเบิดหนึ่งดูทรงเหมือน combo จะดีนะจ๊ะเนี่ยเอ้ยโดนตีก็เบลเลือกเกินมา <coughs> เอาเริ่มมาที่ bet 4เลยเดี๋ยวทุกคนจ้า30 ครั้งเนาะมา <coughs> เอ้ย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 เปิดมาก็ดีนะเนี่ยยังไงมีโอ้เรียบร้อยจะรวมกลุ่มกันแน่นอนแตกเป็นแพงเปียงอะไร Candy Burst คูณ2ก็ไปปังปังปังนี่ไงรางวัลชนะ66 บาทแต่ยังมี combo อยู่ยังไง ได้เป็นแพงก็เรียบร้อยจะรวดยิงไปเลย แล้วก็ยังได้อยู่สวยงาม ต่อด้วยโอ้โห1 บาท2 บาท3 บาท combo น่ารักมากเลยคุณจ๋าอุ้ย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 มาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วตัวหนึ่ง อีก2 ตัวไปไหนละ มาแค่นี้แล้วก็เอาแค่นี้ไปก็ระเบิดเป็นสีม่วงก็แตกไปอุ้ย100 กว่าบาทแล้วเจ้าถือว่า combo ได้เนาะ <coughs> การแตกหรือการ combo อารมณ์เดียวกับจองซ่องอะไรนะจ๊ะทุกคนจ้าเพราะว่ามันก็ combo ได้เรื่อยๆแหละเนาะแต่ว่า combo ดีก็ใช่ว่าจะจ่ายดีเนาะอ่ะได้สีส้มแตกไป5 บาทปัง combo ดีแล้วก็ใช่ว่าจะจ่ายดีมันอาจจะแบบจ่ายแต่ตัวถูกๆอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะทุกคนจ้า ไอ้อีกตัวหนึ่ง candy สีชมพูอะไร candy สีชมพูมาเถอะ candy เฮ้ยได้จรวดเฉยเลยไอ้บ้าโอ้จรวดซ่ามันยังไง scatter โอ้แตกตัวอะไรดีอะโอ้โหไม่มีเว้ย หุ้ยได้อยู่นี่ หรือว่ามันต้อง3 ตัวถึงมันจะล้างหน้ากระดานสวยๆงามๆดอกนี้ยังไง ขยันยิงซะด้วยสวยงามมา รางวัลก้อนตรงก้อนโตมาอีกแล้วจ้าจ้าอุ้ยสวยงามนะถือว่าเฮ้ย combo ได้อยู่นิดหน่อย ดีกว่าแบบต้อนรับเราโดยการที่แบบไม่เข้าฟรีกงฟรีเกมเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินไปเนาะ อ่ะเรียบร้อยโดนเขี้ยวไปเท่าไหร่ ยังถูกๆอยู่ อ่ะจะรวดยิงไปแปะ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  scatter เรียบร้อยจ้าคุณจ้าเข้า free game ไปที่3 ตัว เอ้า <coughs> Candy Burst มีโอกาสคูณ10เลยวะเมื่อกี้คูณ2ก็ถือว่าแพ้แล้วนะจ๊ะคุณจ้าแต่ ใน free game มันมีโอกาสคูณ10เลยเนาะ ถือว่าสวยงามอารามแพ้แลตะลึงเลยนะนี่เอายังไง เอ้ย combo แล้วไม่เห็นจะมาเลยเฮ้ย มาจะลวด เปรี้ยง เปรี้ยงแล้ว scatter ลงมาแล้ว1 ตัวแตกในหรือเปล่าละ free game ดอกนี้จ่ายมา89 บาทถือว่าได้เรื่องอยู่เรียบร้อยจะดอกนี้ยังไงละคูณ2เข้าไป <coughs> เหลืออีก2หมุนสุดท้ายนะจ๊ะคุณจ้า ก็ทำไมใน free game combo ไม่เห็นค่อยจะดีเลยเนี่ย ดูเงียบเหงาแต่จ่ายตัวแพงเยอะอยู่นะจ๊ะคุณจ้า ถือว่าแบบไม่ได้กระจงกระจอกอะไรขนาดนั้นเงินรางวัลรวม92 บาทจุด40 สตางค์ไป อีก18 19หมุนเนาะ ยังไงละมาละ2 ตัว ยังไงโอ้เรียบร้อย4 ตัวเลยดอกนี้รวมเงินไปก็เป็น Candy Burst แล้วทำไมใน free game มึงไม่จ่ายอย่างนี้ล่ะปะเธอ โอ้อยากจะร้องไห้ แล้วทำไมใน free game ไม่จ่ายอย่างนี้ สวย ยังไง เราแตกไปต่อหรือเปล่าเรายังมี combo อยู่สวยเปียง เปียงหน่อยเปียงปังปะละลังโอ้ได้มูล เอา เฮียกูว่า combo นอกมันดีกว่าข้างในอีกเอ้ยอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวครับพี่เกม แม่ก็ลงมาเร็วเกินไอ้หนุ่มไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ ไม่เหมือนเกมอื่นเลยเหรอที่แบบตึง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 แล้วบอกว่าจะเข้า free game แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะฮูก็ไม่เอาแค่นั้นถ้าน้อยใจยังไง ยังไงเราวิ่งวิ่งวับวับกันเลยทีเดียวเชียว สวยงามโอ้โห วิ่งอีกละ ขยันวิ่งซะด้วยนะจ๊ะเนี่ย แล้วก็เงียบโอ้โห เหมือนจะมาดีแต่ก็อัปปีเหมือนเกมอื่นๆ <laughs> เอ้า เบ็ดก้าวก้าวหน้าไอ้หนู ไปเนี่ยกดเองเลยกดเองไปเลย รัวๆเบ็ดก้าวก้าวหน้าหรือถอยหลังวะกูเนี่ยโอ้ชีวิต <coughs> บัดซบจริงๆจ้ะทุกคนนะ เอายังไง ยังไงระเบิดรอบข้างนี้ แต่ฮูกว่าส่วนตัวฮูกชอบที่มันเป็นแบบอันนี้เนี่ยไอ้ candy ที่เป็นถุงที่แบบเป็นม้วนๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะแบบห้าตัวโอ้ยเรียบร้อยนะเนี่ยคูณสองเข้าไปดิ เปียง Candy Burst คูณสองเข้าไปปัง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 100กว่าบาทสวยงามจ้ะ เอ้ย ยังไงล่ะจ๊ะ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 เปียงไปลองนี่อุ้ยสลับนู่นสลับนี้ สวยงามมารางวัลก็ตัวละ249 บาทเอา มาแล้วถือว่ามาแล้วเนาะเริ่มมาแล้วเนาะเนาะเริ่มกอบกุกสักสี่ฮูกได้แล้ว จากการที่เอาทุนแบบทุนน้อยมากนะจ๊ะคุณจ้ามาเล่นเนาะ scatter ทำไมหลังๆ free game มันก็เข้ายากมันก็เหมือนกันทุกเกมเลยเกมไหนที่มี free game อะ ใครจะให้เราหมุนง่ายๆฟรีๆเนาะ มันก็ต้องแบบรอเนาะ อดใจรออดใจรอแต่ตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วตังค์หายไปหลายร้อยแล้ว เนี่ยเดี๋ยวมันก็คืนแบบเขาเรียกว่าเดี๋ยวมันก็คืนสิ่งที่มันแตกมาเงินที่มันแตกมา เขาเรียกว่าคืนกำไรปะ คืนกำไรละให้ตัวเกมไม่ได้ให้ลูกค้านะให้ตัวเกมให้มึงนั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับกูเลยดูมันกิน เนี่ย300 กว่าบาทแหละ โอ้โหหัวจะปวด <coughs> ยังไงคอมโบไม่มีเลยจ้ะทุกจ้าอุ้ยสุดยอดว่ะ ยอมใจจริงๆนะจ๊ะเฮ้ย combo แล้วไม่เห็นจะมา combo แล้วไม่เห็นจะมาเอ้ยเงียบเงาอย่างกับป่าช้าเฮ้ combo ให้ข้าได้ไหมเฮ้ย มาหน่อยสักตัวหนึ่ง combo ให้พี่หน่อยได้ไหมเฮ้ย scatter ก็มายังไหวตัวเดียวนั่นไซไอ้เย็ดเคไม่อีกตัวไม่มา <laughs> สองตัวนั่นไซเย็ดเคอีกตัวไม่มาเมื่อไหร่จะเข้า free game อะ คือแบบนั่งกดใจจดใจจ่อนี่คือรอเข้า free game แล้วเนี่ยแต่แบบโดนแดกเกินไปแล้วทุกคนจ้า พอเลยดีไหมอ่ะ แล้วเล่น50แตก300พอเลิกไม่ไหว อะยอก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 ไปกันก่อนเดี๋ยวเราไปสุดแค่ไหนก็แค่นั้นเนาะ <coughs> ถ้าแบบอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงโอ้ยเรียบร้อยจะดอกนี้ ไปเด้ระเบิดอีกรอบละระเบิด2รอบติดๆเลยจ้ะคุณจ้าแทบไม่ได้กดเลยนะเฮ้ยโอ้โห ยังไงมาละ400กว่าบาทละยังไงละคูณไปอีกตาม ยิงวางเป็นแพงแล้วก็มีสีน้ำเงินมาเชื่อมอีกเป็น Candy เรียบร้อยจ้ะข้อมีเป็นจารุโอ้โห4-5 ตัวยังไงปึ๊ก ปัก <coughs> ฟึดฟัดฮัดฮัดโชยังไงโอ้โหเสียดายเสียดายไม่รวมกันแล้วเป็น Candy Burst แตกคูณ2เนาะ โอ้แต่แตกมาโอ้โหได้ร้อยเนาะเฮ้ยมัน combo ได้เรื่อยๆจัดก็จะชอบว่ะชอบเกมนี้ว่ะ เฮ้ย คือแบบเหมือนมันเน้น combo เหมือนมันเน้นรูปเกมที่แบบให้เราเพลินกับการ combo ของมันเนาะแต่ว่าเรื่องอัตราการจงการจ่ายมันก็พอๆทงๆกับมาจองซ่องเลยนะ มันแบบมาจองซ่องแบบ combo จับตัวกากๆอะไรอย่างเงี้ยตัวถูกๆแล้วก็แบบมาเปี้ยงแบบโดนตัวเขียวบ้างตัวแดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะประมาณนี้อารมณ์เดียวกัน แต่อันนี้มันแตกแรงอยู่นะจ๊ะ Candy Burst เนี่ย แต่ยังไม่ได้ไปร้องแบบ candy อันนั้นเลยอะ เขาเรียกว่า candy อะไรนะทุกคนจ้า เอา candy อะไรอะบนซ่าสักอย่างนี้แหละใช่ปะ โบนันซ่าโบนันซ่ายังไงจ๊ะ ขโมยพี่ได้ไหมสวยงามมาเรียบร้อย3ตัวรวมกันแตกเป็น Candy Burst คูณ2ไปจ้าจ้ายากไป Candy Burst คูณ10บ้างอะแต่ไม่เคยได้เลยอะ มาเอาไปต่อ เอ้ยรวมกันแต่จรวดมันอยู่ไกลถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันมันน่าจะแบบนี่ไงเสียดายถ้ามันติดๆกันมันน่าจะแบบเต็ม feature Candy Burst คูณอุ้ยได้อยู่นะตะกี้รวมกันก็แตกแรงอยู่นะเนี่ยเอา มา300กว่าบาทจ้าจ้า เอาเรื่องนะเนี่ยนะจ้าอุ้ยฟรีไม่ใช่ free game มันไม่ใช่ free game โอ้ยไม่ได้เข้า free game ไอ้บ้าเอ้า <coughs> แตกมา1,000 กว่าบาท งั้นฉันขอร้อง bet หนักๆนิดหนึ่งนะจ๊ะจ้าสัก bet 20กดไปไม่กี่ทีเดี๋ยวฉันว่าถ้ามันเริ่มแดกฉันจะทอนดีกว่าเนาะ ไม่เอาไม่ไปต่อแล้วเนาะน่าจะพอกันดีค่ะ เพราะว่าแบบดูอัตราการจงการจ่ายของมันแล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อะ มา30 หมุนนะจ๊ะทุกคนจ้าได้อะไรก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ โอ้ยสองตัวคิดว่าจะมี combo ให้มันตกลงมาต่อแต่ไม่มีเว้ย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วบอกไปแล้ว เงียบเหงามากจ้ะคุณจ้าเรียบร้อยแล้วทรงเจ๊งมาแล้วจ้ะ ไม่ใช่ทรงเจ๊งนะจ๊ะทรงเจ๊ง เอา <coughs> มาแคนดี้ แต่ก็รอบข้างไปตุ้ม50 บาทแล้วยังมีสวยงาม combo ต่อหรือเปล่าสวยงามแตกมาดอกนี้52 บาท combo ดอกนี้ไปแล้วมี2 3ตัวเรียบร้อยจาก Candy Burst คูณ2ไป มาแตกหมดแผง288 บาท หุ้ย ยังไงมาใกล้ๆกันหน่อยเรามาใกล้ๆกันหน่อยเอ้ยได้นะน่ะจะรวดอยู่ข้างใต้ยังไงเชื่อมไปละ Candy Burst คูณ2อีกแล้วจ้ะคุณจ้า เปียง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 ละ300ก็บ้าละมาดิยังมี combo ต่อยังไม่หยุดไม่ย่อนละไม่หยุดไม่ย่อนมาอีกต่อหรือเปล่ายังมีอีกต่อรอบรีอุ้ยอุ้ย ทรงดีนะจ๊ะคุณจ้ารวมเรียบร้อย Candy Burst คูณ2อีกแล้วโอ้โห เอาตะกี้ฉันไปกดมันหน้าจอเนาะทุกคนเนาะมันก็เลยแบบให้ไปเนาะที่เรา auto เมื่อกี้อ่ะอีก10หมุน free game เข้าหรือเปล่า free game เข้าหรือเปล่าละเอา free game ไม่เข้าแล้วเสียดาย1,286 บาทจากคนจ้าปรบมือไปหนึ่งทีเอา อีก10หมุนเนาะอ่ะอีก10หมุนสุดท้ายที่เมื่อกี้ท่านติดไว้เนาะ อุ้ยเดี๋ยวอีก10หมุนก็200แล้วนะจะได้กำไรวะเนี่ย เอาไปก่อนอยากจะได้แบบเขาเรียกว่าไงอะ ไอ bet 20อะแตกหนักๆหรือเข้า feature free game สักทีนะ scatter แล้วเราเห็นเข้า free game รอบเดียวนะจ๊ะคุณจ้า เห็นเข้าแค่รอบเดียวเองอะ แล้วเข้าก็ให้ไปเลย โอ้โหหมดรอบแล้วก็จ้ากำไรวันนี้ถือว่าหนักแน่นอยู่นะจ๊ะ1,912 บาทโอ้ยแคนดี้เบอร์ละของโปรดพี่ละของว่านละพี่จงพี่ชอบ เอ้าใครละที่อยากเข้ากลุ่มตามฮูกไปแตกกันแบบนี้อยากดูเปอร์เซ็นต์ของเกมที่มันเยอะเนาะฮูกก็การันตีบอกได้เลยว่า 100% ไม่แน่นอนว่ามันจะแตกตามทุกคนตลอดมันอยู่กับขึ้นกับดวงอยู่กับการตามเวลาของกลุ่มนะจ๊ะทุกคนจ้าอ้าว ก็ถ้าตามถูกเล่นถูกมี step มีสูตร ก็แตกดีแน่นอนจ้ะทุกคนจ้าแต่ว่า ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์แตกหรือว่าคนที่บอกสงบอกสูตรช่วงเวลานั้นนู่นนี่เกมไหนเกมนั้นเกมนี้ใครไหนเกมนั้นเกมนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนจ้าในกลุ่มเขาบอกหมดเลยนะ เอากดลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะใครที่สนใจที่อยากจะเข้าเนาะลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ฮูกปักหมุดเอาไว้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ฮูกก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า จุ๊บจิ้ว